สวัสดีครับกลับมาพบกับผมไปแล้ว bew protogen ครับผม วันนี้เรามากับ Water Park Oceanic ครับผม <laughs> มาเล่นน้ำกันดีกว่านะครับ ทีแรกผมก็จะแบบ วันนี้ผมปิดสวนน้ำมาเล่นทุกคนเดียวเลยนะ ไป เราเริ่มกันเลยดีกว่า Touch the purple button to get the boat มีเสื้อขายด้วย Your ticket มีเสื้อว่ายน้ำด้วยนะฮะ แล้วก็ อันนี้แบ่งเป็น2อันก็คือ อ่านชื่อดีๆนะครับ Beach Party นะ แล้วก็ Ice World เราจะไป Ice World กันดีกว่าครับผม มีอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะ โอ้ my god แต่ผมว่ามันก็คงทั่วไปนะมั้ง นี่อะไร ไอติม ไอติม แต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับทางขึ้นเลย นั่นใช่ไหมทางขึ้น ไปเราขึ้นก่อนเลย มันวิ่งเร็วได้แค่นี้นะฮะ Point one ให้คลิกเมาส์ซ้ายที่ปุ่มสิปั๊บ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 เดี๋ยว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 โอเค พร้อม 5 4 3 2 1 ไป โอ้ โอ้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  โอ้ เฮ้ย มันไม่ช้าแล้วมันเร็วแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ นิดเดียว ยังเป็นพิกเซลยังเป็นแบบ <laughs> ถ้าเรามองรูปเราจะเห็นอยู่นะ เอ้า เพราะมันมีหลุม2เลยเหรอ เด็กเรือ ปึ๊บ ไป โอ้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  เรือคว่ำ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยว แย่แล้วเรือคว่ำ โอ้โอ้ โอ้ ลงไม่สวย มี2 point เล่นน้ำยังได้ point ด้วยเหรอ เดี๋ยว ข้างล่างนั้นไปไหน ไม่เอา เราต้องเล่นอันสูง อันเตี้ยไม่เอา <laughs> มันเด็กไป Arctic Drop อ๋อ อันเตี้ยมันอาจจะไปอีกอันหนึ่งก็ได้นะ one point โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตกหลุมซะก่อน น่าเศร้าจริง นะได้จริงสิ คิดได้นี่ yes โอ้โอ้โอ้ โอ้ ที่อันสูงใช่ไหมงั้นอันเตี้ยเอา เตี้ยตรงนี้ เองคลิกเมาส์ซ้ายเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่สไลเดอร์ ไป เฮ้ยทำไมนั้นมันเร็วกว่า อย่างงี้มันก็ขี้โกงสิ แค่นี้นะ ส่วนน้ำมันน่าทำได้ดีกว่านี้ เดี๋ยวนี้มันคลาสสิกเกินไปเอาชนเสาอีก มันมี2ทาง ออกบ้านน่าจะนี้ ถ้าใต้นี้ล่ะ ไปไหนเนี่ย เข้าบ้านเหมือนกัน เฮ้ย ไม่มี2อัน โอ้ งูเหรอ ชอบเลย ไปแล้วจ้า เห็นความเป็นพิกเซลเลย <laughs> โอ้ มันอะไรกันเนี่ย อาจไปอย่างเดียวนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆก็คือ ในท่อนี้ไม่ยักจะมีน้ำฮะ โอ้โมง ออกแบบไปได้แบบหน้าจุ่มเลย <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้จะเป็นอะไรกันอ้า เออ อ๋อ ผมนี่ต้องเงียบเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงไปแล้ว ไม่มีอะไรนะแค่ยิงน้ำเฉย โอ้โอ้ คนจริงตายไปแล้ว มี goggle ด้วย ไปเลย เฮ้ย ลอยกลางอากาศได้ อ้าว จู่ๆกลายเป็นคนนั่งหลังเฉยเลย <coughs> โอ้ ก็แค่นี้ แยกทางกันไปด้วย <coughs> ไม่รู้สึกอันนี้จะดูสูงๆ ทะลุเข้าภูเขาไปนู่น ไปเลย โอ้โอ้ มองไม่ทันเลยเยอะ โอ้โห มันจะลงไหมเนี่ย ไม่ลงอะสิ อ๋อสุดแล้วเหรอ อ๋อทางที่เราเห็น ก็คิดว่ามีอะไร นะ Are you scary? ไม่ ไม่มีทางกลับแล้วนะ ไม่มีกลับก็ไม่ต้องกลับ ไป เกมนี้ผมว่า มัน <coughs> ขาดตรงเรื่องน้ำไปนะฮะ ถ้ามาสวนน้ำรู้สึกมันไม่มีน้ำแล้วมันก็คงแบบ โว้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  มันเหมือนมันขาดน้ำแล้วมันไม่ใช่เกมสวนน้ำอะ ความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเกมที่แล้วที่ผมเล่นนะ ความรู้สึกมันแปลกๆ จริงๆมันมีเล่นกว่านี้เยอะนะ แต่ผมว่า ผมจบเพียงเท่านี้กันดีกว่า วันนี้ผมเฟลิสโซคีเปอร์ และเกม Water Park Oceanic ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมว่ามันต้องปรับปรุงอีกเยอะเลย <laughs> รู้สึกว่ามันขาดอารมณ์ของคำว่าสวนน้ำไปเยอะเลยนะครับผม ไป ผมไปก่อนดีกว่า พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ